โอ้โห ไปไหนมาเนี่ย
ลองรถ นี่
อือหือ รถใหม่
รถใหม่
ขายไหมคันเนี้ย
ขายดิ
สวยป่ะ
สวยไหม
โอ้โห กิฟเลย
นี่ ก็วันนั้นที่ลูกค้ามาขายที่ร้านไงคันนี้ก็จะขาย นี่
ได้เลิกขายสักทีลูกค้าถามอยู่
ลูกค้าถามอยู่ไหม
อืม
โอ้โหให้ดูเครื่องก่อนเลยนี่สตาร์ทแล้วนะ
อือหื
เงียบกิ๊บ
อ
เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
นี่ให้ดูรอบๆก่อนเลย นี่
ล้อแดง เบาะแดง
ล้อแดงเบาะแดงชุดสีแดง
อือหือ
ชุดสีสภาพสวยนะครับพอภาพสวยเลยจริงๆค่อนข้างสวยนะครับ 90% เลยผมให้อ่ะ 90%
กันตกเจาะด้วยว่ะ
นะ กระจกเจาะมันก็คือคันนี้ที่ได้นะครับก็คือจริงๆอ่ะเขาเก็บงานมาให้บ้างแล้วอ่ะ เนี่ยก็คือ อะไรนะล้อเลอะเนี่ยขึ้นดุมใหม่นะครับล้อหน้าขึ้นดุมใหม่ขึ้นซี่ลวดใหม่นะครับ โช้คเชิร์กนี่ทำสีใหม่แล้วประมาณเนี้ยเครื่องก็พอประมาณเนี้ยตะกร้าใหม่ไฟหน้าไฟท้ายเหมือนใหม่นะครับไฟหน้าใหม่
ไหนดูก่อน โอ้
เนี่ยไฟหน้าไฟเลี้ยวใหม่
ใส่กิ๊ก
ตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวหัวเถิกนะครับแต่เขาเป็นใส่เป็นไฟเลี้ยวหัวแหลมเป็นไฟหัวแหลมนะครับจริงๆมันเป็นหัวเถิกนะไมค์เมยใช้ได้นะครับ นี่ใครสนใจตัวนี้เอาให้ดิปะเนี่ย
ไม่รู้ ลองขายไป
หนักใจอะ ฮะ
เผื่อมีลูกค้าสนใจเขาจะได้มาซื้อ
ตัวคันนี้วันนั้นขายคันนั้นสภาพนั้นขนาดคันสภาพนั้นไป 15,000 ใครเอาคันนี้เอาไป 17,200 ผมเบาๆ
อุ้ย200นี่ เอาไว้ทำอะไร
ผมขอตอนแรกจะเอา 17,500 ผมลดให้เลยจริงๆอะ
โอ้โห แล้วถ้า17,000ถ้วนได้ปะ
หนักใจเลยอะ
โอ้โห มี200ไว้ให้ต่อเธอไม่เอาสัก 17,000เอา
ไม่ดิ ฮะ
17,500อ่ะ
ก็ตอนแรกจะเอาผม 17,500 ก็เกรงใจลูกค้าคือจริงๆไม่อยากขายแพงหรอกเพราะมันกำไรไม่ได้อะไรเลยจริงๆก็ไม่ได้อะไรเลยที่บางที ชุดทรงชุดสีใหม่สมมติซื้อสภาพนั้นไป 15,000 ซื้อชุดสีก็ 2,000 กว่าก็ 17,000 แล้วนี่ก็เก็บลงเก็บล้อให้บ้างอะไรบ้างคุ้มคันนี้คุ้มจริงๆแล้วเครื่องดีมาดูเครื่องดีกว่า ราคาใครพร้อมจบก็มา 17,200 ไม่ต่อก็จัดเลยเพราะวันนั้นลุงคนนั้นก็ไม่ต่อเดี๋ยวผมลดให้เองไม่ต้องต่อ โหแน่นมาก
อือหือ
ดูดิ ได้ยินเสียงบ้างไหมไม่รู้ในโทรศัพท์อ่ะ
เงียบ
เงียบกิ๊บนะครับ เอกสารทะเบียนโอนนะครับ เอกสารครบทะเบียนโอนนะครับใครสนใจ 17,200 ไม่ต้อง 17,500 ไม่ต้องต่อรถเลยลดให้แล้วไปจบ
มา ใครสนใจมาดูได้ที่ร้านนะคะ
สวยจริง
มาชอบไม่ชอบมาดูเลยจ้า
นุ่น นี่เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งคุณหลานนี่
อือหือ
20,000 กว่าคันนี้ แค่ค่าปั้นนะ10,000
มา
กว่าบาท
หนุนไกลๆรีบๆ
นี่
20,000นั่น
20,000 กว่าคันนี้
ไป นี่ 17,000 มาวัยรุ่น